ซึ่งวันนี้นะครับเรามาที่เอเชียทีคกับร้าน The Smile Tea Room นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานกิจกรรมชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีวันนี้เรามารวมใจเป็นหนึ่งที่เอเชียทีคซึ่งวันนี้เราจะมีกิจกรรมการล่องเรือสำราญเรือยอชต์เรืออะไรอย่างเงี้ยน้องลองลองแพนดู ซึ่งวันนี้บอกเลยว่าบรรยากาศแบบ full time เลยนะครับ คือเป็นการเอ็กซ์ไซส์ที่ดีมากๆ แล้วก็เขาก็นั่งกินไวน์กันอยู่มั้งโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหาสมาชิกชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีกันดีกว่าว่าเอ้พอมาถึงที่นี่แล้วเขาจะเป็นยังไงกัน เออสงสัยเนาะไปไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนิดนึงสวัสดีครับพี่แก้ว โอ้โห อะไรเอ่ย
เหล้าขาวครับ
เหล้าขาว ไปเข้ามาดูกัน นะ สวัสดีครับพี่มี่ครับ
สองทีแล้ว
สองทีแล้วนี่ครับพอดีถ่ายถ่ายวิดีโอด้วย
ดีครับอบอุ่นดี เจอพี่น้องไม่ได้ออกไปไหนนานแล้ว
ครับผมอันนี้อันนี้มางานแต่ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาตรงๆนะไม่รู้เหมือนกัน
ครับ <laughs>
เขาชวนมาลงเรือก็มา
โอ้ พี่มี่บอกว่ายังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้สนุกแน่
เมา
อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ โอเคแล้วเดี๋ยวไปถามคนอื่นก่อนท่านอื่นท่านอื่นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับเขามาทำอะไรกันเนี่ย
เอาอีกแล้ว
วันนี้มาเลี้ยง สมาชิก
โอ้
หลักๆแล้วเนี่ยมามาเลี้ยงสมาชิกนะครับ ก็มีการพบปะสังสรรค์สมาชิกในชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานี
ครับ
แล้วก็มีการมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ
อืม บอกบอกแอบบอกได้ไหม
จับแชร์บ้าง
อ่า
เออจับแชร์นี่เป็นเป็นอาหารเกาหลีที่เขาให้กินเป็นเส้นๆ
ครับผม อ๋อ อ๋อโอเค
ไม่ใช่จับแชร์นี่แหละ แล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสร้างสารสัมพันธ์ให้กับสมาชิกในชมรม
อืมโอเคงั้นผมไม่รบกวนแล้ว
ของร่วมกิจกรรม
ว้า
ว้า งานนี้จะขาดพี่คนนี้ไม่ได้เลยครับ พี่ชายสุดหล่อใส่แว่นเหมือนกันด้วย
ฮะ ครับ
นะครับ นั่นคือพี่แก้วยูสคา
ครับ
ราชารถซิ่ง
โปตลาดแตกครับ
นี่ขายเหมือนตลาดไทย
ขายเหมือนตลาดไทยฮะ แล้วก็เราขอบคุณที่สมาชิกท่านด้วยกันพามาขึ้นเรือที่เอเชียทีค
นี่
อ่าเรือ White Orchid ของพวกเราเป็นเรือสามชั้นดาดฟ้าอย่างหรูอาหารบุฟเฟ่เบียร์บุฟเฟ่
ครับผม
สำหรับสมาชิกที่เป็นชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานี
ครับ
เท่านั้นและครอบครัวด้วยวันนี้อบอุ่นมากๆเลยฮะนี่ระหว่างรอขึ้นเรือนะครับเรากำลังก็
ครับ
เตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเรือทุ่มหนึ่งเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวยๆกันต่อกับน้องปอนนะครับ
ครับผมเจอกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับ ก็จะถึงเวลาขึ้นเรือ เรือตอนนี้จอดเทียบท่าเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ตั๋วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พาทุกคนมาเลี้ยงจริงๆเห็นไหมใช่ไหมครับพี่บอยครับ
ฮะ
อันนี้คือขายเลย
ขายครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปอนะครับเขาจะไปแจกสาวๆเอ่อริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับแล้วก็
สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ จะพาสาวๆไปขึ้นเรือกับเราครับนะนะนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ช่อง YouTube
เอาช่อง YouTube เหรอเอาขอโทษครับขอโทษครับ
YouTube
เดี๋ยวพี่จะคนไปแจกเองแล้วกันอ่า
โอเค
พี่ปอนออกตังค์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าปอนจ่ายให้อ่า
โอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่มีมีพี่นันนะครับ พี่นันสวัสดีครับได้ตั๋วหรือยังครับพี่นันครับ
ได้แล้วจ้ะ
ได้ตั๋วแล้วนะครับเดี๋ยวพี่นันเขานั่งหัวเรือใช่ไหม
ท้ายเรือค่ะ
ท้ายเรืออุ้ยนั่งทำไมพี่นันต้องนั่งหัวเรือสิโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูท่านอื่นอีกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงงานวันนี้
ดีค่ะดีมาก
ดีไหม อันนี้เมื่อกี้รับประทานอะไรยังครับ
เรียบร้อยค่ะตอนนี้เดินไม่ค่อยตรงเลย
เรียบร้อยใช่ไหมเดี๋ยว ทำไมรู้สึกอะไร
เหมือนมันเอียงเอียงโลกหมุน
โลกหมุน แผ่นดินไหวผมว่า
ใช่ เมื่อเช้าเตือนมาแล้ว
ใช่ไหมถึงว่ามีแจ้งเตือนอยู่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญขึ้นเรือนะครับ
ได้เลย
โอเคเดี๋ยวขึ้นเรือเดี๋ยวผมถ่ายอีกรอบนะ
ได้
ได้ครับ
อันนี้ซ้อมใช่ไหม
อันนี้อันนี้เอาจริงเหมือนกัน
เอาจริงเหมือนกัน
นะครับอันนี้เลมอน
ครับสวัสดีครับ เลมอนเอดครับผม
เลมอนเอดครับผมเป็นไงบ้าง
งาน ยังไม่เริ่มสนุกก็ยังสนุกเลยครับ ผมก็ได้สังสรรค์ดื่มดื่มบรรยากาศดื่มอย่างอื่นด้วยนะครับกับพี่ๆ
นี่ ดื่มอย่างอื่นดื่มดื่มอะไรเอ่ยดื่มอะไร
เอ่อ
น้ำเก๊กฮวย
นักแก้หวยนักแก้หวยสีสีเหลืองดีกว่านะครับ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะครับ
อ่า
ผมแล้วก็ไปสนุกกันต่อบนเรือ
ตอนนี้เดี๋ยวผมรอเขาขึ้นเรือกันจริงๆดีกว่าไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือเรียบร้อยนะครับ พี่เก่งครับ เรืออะไรครับ
White Orchid ครับ
White Orchid นะครับ โอ้โห ชื่อแบบน่ารักมากเลย ใช่ไหมครับพี่ เดี๋ยวเราสนุกกันด้วยกันนะครับ
ได้เลยครับ
เอ๊ะทำไมมันมึนๆวะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับได้ครับ สองสองท่านนะ อะไรนะ อะไรนะ
สองแผ่นนี้นั่งได้เลยค่ะ
อันนี้ขึ้นข้างบนได้ไหมพี่เก่ง
ได้ครับ มีชั้นดาดฟ้าด้วย
ไปไหม
มีสระเรือมีสามชั้น เรือมีสามชั้น มีชั้นดาดฟ้าด้วย อันนี้คืออยู่เราอยู่ชั้นสอง
ครับ
ข้างล่างชั้นหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าได้
ครับ
นะครับ เรือนี้บรรจุคนได้ประมาณ หกร้อย คน
โอ้
หกร้อย คน วันนี้พวกเรามากัน หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคน
ครับผม
คือเรียกว่าแทบจะเหมาชั้นแล้ว
แทบจะเหมาชั้นเลย
แทบจะเหมาชั้นแล้วนะครับ มีปะปนนิดหน่อย ไม่เป็นไร วันนี้ทุกคนสนุกแน่นอนนะครับ เตรียมรับกับความ มันความสนุก
ผมรออยู่ผมรออยู่
จัดไปครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวก็ไม่รบกวนพี่เก่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมพาทัวร์นะ
ได้เลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันดีกว่านะครับเพราะว่าด้านในรู้สึกว่าจะมีเรื่องของตัวเพลงอะไรอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอได้ไหม อ่าบ๊ายบายกล้องให้ผมนิดนึง ขอบคุณมากครับ ไปเราไปดูข้างนอกกันนิดนึง เฮ้ยน้อง มันแบบว่า โอ้โหมัน the best จริงๆอ่ะดูดิ นะครับโอ้โหบรรยากาศแต่มันมืดไปนิดนึงเนาะอ่ะเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนๆนะโอ้โหตอนนี้ก็ นะครับวันนี้เรามีโอกาสมานั่งเป็นหัวเรือเลยนะประธานชมรมอยู่ไหนก็ไม่รู้ เข้าไปข้างในเหรอพี่เด่นเป็นไงบ้างครับ
ตากูลายแล้วเนี่ย
ตาลายเลย
ตากูลายแล้วเนี่ย มันจัด โต๊ะเอียง
อ๋อจากโต๊ะเอียง
พี่ก็กลับหัว
เออเฮียมันต้องเอาหมุน
อ๋อต้องหมุนต้องหมุนอย่างนี้เลย
เออ
นะครับแต่บรรยากาศดีนะ
ดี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 
พี่พี่เด่นดื่มอะไรมายัง
เล่นไวน์ไปแล้ว
เล่นไวน์ไปแล้ว
หมดไปเป็นขวดแล้ว
นี่พี่บินพี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้ เป็นไงบ้าง
ฮะก็โอเคครับสนุกดี
นะบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
โอ้ happy happy ครับสุดยอดสุดยอด
สุดยอดใช่ไหม
ประธานดมทำสุดยอดครับ
นี่ บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีมากแต่ว่าไม่แน่ใจว่าขึ้นข้างบนได้หรือเปล่าไม่รู้หลังจากนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการล่องเรือกันดีกว่าเรียนไปเลย เฮ้ยน้องเดี๋ยวไปข้างบนกันดีกว่า นะ ได้เกียรติจากพี่โดมนะครับ พาไปเที่ยวด้านบนนิดนึง ด้านบนก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดนะครับ ไม่รู้ขึ้นตรงไหนไม่รู้
นะครับก็ด้านบนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ชิลๆสบายๆนะครับ ก็ก็ได้ชม วิวทิวทัศน์ ก็วันนี้ชมรมรถยนต์มือสองก็ พาสมาชิกเข้ามา ล่องเรือชมบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กับทั้งทั้งผู้บริหารธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับ ผู้บริหารจากฟิกแมนนะครับแล้วก็ผู้บริหารจากเลมอนเอดรวมถึงขายดีนะครับก็ขอบขอขอบคุณพันธมิตรทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนรวมถึงสมาชิกชมรมของเราด้วยทุกคนเลยนะครับก็ วันนี้ก็บรรยากาศดีครับฝนฟ้าไม่ตกเลยฝนฟ้าเป็นใจมากนะครับพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศดีๆจากทางเรือละกันนะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เขาเรียกว่าบายใจบายใจพี่น้องชาวปทุมสุดยอดของพวกเราแล้วชมรมปทุมธานีสุดยอดบายใจบายใจพี่น้องครับ
บายใจครับบายใจครับ
ขอ beatbox หน่อย ขอ beatbox หน่อย
ได้ครับ
เฮ้ย
แรปดิแรปดิผมไม่ได้เลย
นี่นี่แรปคนนี้เลยเชิญเชิญหน่อยประโยคนึงประโยคนึง เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับ อะไรกันเนี่ยแหมมา
เร็วเร็วเร็ว
ครับ
คนนี้เพื่อนรักผมเลย
อ่ะ
พี่เบส
ครับ
เอาเลย
เอาวันนี้เราก็มาล่องเรืออะไรอะไรจะถ่ายอะไรเดินมาอยู่ยื่นไมค์มา
ปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บเลย
อ่าครับ
ปทุมธานีครับ
เอาปทุมธานีวันนี้เราก็มาอ่ะย่าบอบอแล้วอ่ะเปียกหมดแล้ว อ่ะย่าวันนี้เราก็มาล่องเรือกันไม่เหลือมะเขืออะไรสักอย่างเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้อะไรอะไรกัน หัวเปียกหมดแล้วนี่ก็บีบบล็อก อ่ะขอบคุณมากครับมาเติมมาเติม
โอเคแก้วแก้ว
ครับผมครับครับ
สุดยอด
อย่าให้คนนี้อย่าให้เดินผ่าน
โอเค ครับผมครับ
จบเลยเมื่อกี้มีคนข้างเป็นไงบ้าง หลังจากที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าประทับใจอะไรบ้าง
รู้สึกตอนนี้ตับเริ่มจะแข็งแล้วโอเคใจ
เป็นคนแข็งแรงอะดิ
อ๋อ
เป็นคนแข็งแรงใช่ไหม
ค่ะเราใส่แก้วนะคะอ้าว
อันเนี้ยอันเนี้ยตั้งครับอ่ะอันนี้ตั้งแป๊บหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ครับ อันนี้ตั้งแป๊บหนึ่ง ว้ายตายแล้ว ความจริงเปิดเปิดเผย
มีอะไรติดฟันปะ
ไม่มี
โอเคค่ะ เอาอะไรคะ เอาถามสิถามถามดิ
อ้าวเมื่อกี้
คนถาม
หลังจากที่เข้ามาแล้วแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อบอุ่นมากเลยค่ะ รู้สึกพี่ๆน่ารักมากเลย แล้วก็เหมือนมีเขาเรียกไงอะความรู้ข่าวสารอัปเดตตลอดเลยโอ้น่ารักจริงๆ
แล้ววันนี้ล่ะครับ
วันนี้มีความสุขค่ะ เพราะว่ามีความสุขแค่นั้นแหละ
เพราะว่ามีความสุขแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ได้วันนั้นใช่
มีความสุขจบเลยนะ จบนะครับท่านผู้ชมนะ
เป็นกิจกรรมดีๆค่ะ เอาจริงๆก็ใครที่อยากมีกิจกรรมดีๆ อยากมีมิตรภาพดีๆ ก็มาอยู่ชมรมปทุมของเราได้นะคะ
ครับผมครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอย่างนี้จะจะมาอีกไหม
ไม่มาได้หรอ
นี่โอเค
ไม่มาได้หรอ นี่มีแก้วด้วยนะ น่ารักปะ
และอีกหนึ่งท่านนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเพิ่งเข้ามานะครับในชมรมรถมือสองปทุมธานีพี่โตโน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผมเป็นโอ้โหนี่คือเรียกว่าพลังพลังเหลือเหลือล้นนะครับขออนุญาตนะ
บอกเลยเธอจ๋าหวานเจี๊ยบบอกเขามาบอกเลยว่าวันนี้ขมปี มีกระดองกันเลย
โอเคนะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่ผมชอบมากเลยเป็น เอฟ ซี ผมเป็น เอฟ ซี พี่อยู่นะ
บอกเดี๋ยวว่าเรื่องเราไม่ต้องพูด
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สุดโคตรสุดเลยครับ
สุดไหมครับ
โคตรสุด
บรรยากาศดีไหม
โคตรสุดมันมากเดินตืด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 
เรื่องเงินดาว
ไม่ต้องพู
โอ้โห
ด
สโลแกนพี่โตโน่เลย
อันนี้หล่อด้วยหล่อด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากช่องไหนช่องไหนช่องไหน
อ่าช่องปทุมธานีครับ
ปทุมธานีสวัสดีโตโน่มาแล้ว
เฮ้ยแต่ตัวจริงพี่โตโน่น่ารักมากเลยนะครับเห็นในคลิปแบบว่าโอ้โหแหกปากตัวจริงแหกปากเหมือนกันเลย
เอา ว่าจะดูดีช่องปทุมขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับผม
เอาจนแก้มโต ครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ไม่รบกวนแล้วนะ
ไปกันก่อน
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดอ่ะโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปไปที่ไปไปท่านอื่นกันต่อ
ได้ได้
นะครับ นี่ไง
ใส่คอนเทนต์มาเหรอ
สายคอนเทนต์มาเลยครับครีเอเตอร์เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้บรรยากาศโคตรดีเลย
ต้องแรปต้องแรปโชว์
พลาดอย่างเดียวเลยไม่ได้เอาเอาลูกเอาเอาเอาลูกเอาเมียมาด้วย ปกติแล้วเป็นคนรักครอบครัวมาก
จริงเหรอ
เชื่อพี่ป่ะเชื่อพี่ป่ะ
ไม่เชื่อเท่าไหร่
ใครใครเขารู้ว่าพี่เป็นคนรักครอบครัว
โอเคครับ
อยากได้รถดีรถสวยๆต้องปทุมธานี
ถูกต้องครับผม
ชมรมรถสวยปทุมธานีไม่ใช่ดิเราเติมได้ไงเอาใหม่เอาใหม่อยากได้รถสวยเอาที่ไหนซื้อที่ไหน
ปทุมธานีครับผม
ชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานี
อ่ารอแกอยู่มาเดียวกัน
ใจ
โอเค
ขอบคุณครับ
สรุปว่าสนุกไหม
สนุกไหมเหรอ สนุกไหมตากล้องสนุกไหมสนุกไหมตากล้องสนุกไหม
ตากล้องสนุกไหม
สนุกไหม
อ่า
ไม่ไม่แล้วสนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหม
ไม่ดูพวกผมเนี่ยสนุกไหม
เออใช่ไหมใช่ไหม
แล้วย้อนกลับมาบอกในคลิปด้วยนะว่าสนุกหรือเปล่า
เออ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวไปท่านอื่นแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้เต้นอีกแล้วนะ สนุกไหมเอ่ย
สนุกมากค่ะ
สนุกมากใช่ไหมครับ อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้อีกไหม
อยากมีอีกชอบให้ทุกคนรวมตัวกัน
อ่า
เยอะๆชอบ
ตรงตามคอนเซปต์นะครับ
มาก
โอเค ชอบมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างครับป๋าครับ
สนุกมากครับสนุกมากเลย ประทับใจครับ ประทับใจมากเลย ชมรมปทุมจัดให้อย่างนี้บ่อยๆ P U สองสองสี่
โอเค
P U สองสี่
ครับผม
ปทุมปทุมปทุมธานีโว้ย
ขอบคุณมากครับ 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 กราบสวัสดีครับ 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 เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ สนุกค่ะ ก็อาหารโอเคค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีค่ะ
โอ้กับข้าวอร่อยไหม
ก็โอเคค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับพี่ครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห งานเข้าแล้วผมสัมภาษณ์ไม่ถูกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกมากใช่ไหมนะครับ อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้อีกไหม
อยากค่ะ
อยากใช่ไหมครับอันนี้จาก
มีทุกวันเลยก็ได้ค่ะ
ไม่ดีไหมครับ
พร้อม
ไม่ไม่ไม่ดีมั้งครับอย่างเงี้ย ขอเป็นนานๆครั้งดีกว่าเนาะครับ
ได้ค่ะ
เอาโอเค
พร้อมมาตลอดค่ะ
ขอมาตลอดนะครับ เดี๋ยวขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ I just got this power yeah โอ้โห ร้องเพลงซะแล้วผมว่ากราบสวัสดีครับ นี่ครับ พี่นันของเรานั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่นันครับ
สนุกค่ะ
สนุกมากใช่ไหมครับ
บรรยากาศดีเมา
อ่าอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้อีกไหมครับ
อยากค่ะ
เขาพี่นันบอกว่าวันละครั้ง
ให้เอาสามวันครั้ง
<laughs> โอเคนะครับ ไม่รบกวนแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เจ๊กฮวยครับ ขอขอขอวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปกินยาต่อ <laughs> อะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับ
สนุกมากค่ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
เยี่ยม
อ่าบรรยากาศเยี่ยม อาหารเป็นไงบ้างนี่อร่อยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ พี่ปังของเรานี่เองนะครับ หรือว่าหล่อที่สุดในปทุมธานี
โอ้โห
นะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
อ๋อสนุกดีครับ
เออ
ยินดีมากเลยวันนี้ที่ได้มามีเกียรติมาร่วมงาน
ครับผมแล้วอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ไหมครับ
อ่ามีทุกเดือนเลยดีครับ
ทุกเดือนเลยใช่ไหมครับ
ทุกเดือนเลยครับ
มีคน request มาไปมีทุกวันเลย
ใช่ทุกเดือนทุกวัน
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ไม่ดีมั้ง โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับเป็นไงบ้างครับคุณ
ดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
สวยวิวสวย
วิวสวยเลย
วิวสวย
นะครับได้ข่าวว่าเอ่อปทุมธานีทำเอ่อ tier สามสำเร็จแล้ว
ใช่ครับสุดยอดมากแล้วคือตอนแรกก็ลุ้นว่าสักหนึ่งหรือสองอันนี้ได้สามเลยเนี่ย เยี่ยมมาก
แล้วต่อไปจะมีแคมเปญอะไรอีกนะ
นี่เลยครับผู้บริหารอยู่ทางนี้เลยสอบถามได้เลย
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยว
มีแต่ว่าเดี๋ยวรอรอจังหวะรอ เป็นเป็นช่วงๆไป
ได้ครับผม รอนะครับว่าครั้งหน้าถ้าประสบความสำเร็จแล้วจะไปที่ไหนกันต่อ โอ้โหหลังจากที่เรา กินดื่มมาแล้วนะครับก็วันนี้อยู่กับพี่แก้วแล้วนะ เป็นไงบ้างพี่แก้ว
สุดยอด exclusive สุด
ๆจริงพี่แก้วแบบบรรยากาศแบบ feel ดีมาก
เราได้เรือเปิดประทุน กว่าจะจองได้นะ
ทำไมครับ
ยากมาก
สิบห้าปี
มีครั้งเดียวยอก
อ๋อโอเค
เฮ้ยแต่กิจกรรมนี้นะครับ
ครับ
อันดับแรกนะ
ครับ
ขอบคุณคณะกรรมการ ที่จัดสรรกิจกรรมดีๆให้กับชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีและคนที่เป็นโต้โผใหญ่นะครับคือประธานนะครับคุณ วัชรพัฒน์โชติพัฒกุลหรือพี่โดมของเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทำให้เราได้มาพบกันบนเรือแบบลำนี้แล้ว ล่องเรือสำราญนะครับเราอยู่บนเรือ White Orchid นะครับโอ้โหสุดยอดมากมีความสุขมากอาหารเต็มบาร์หมดเลยฮะ ทุกคนมีความสุขมากเบียร์ไม่อั้นนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แบบ มันเป็น ชมรมปทุมคือ พี่น้องกันและเราจะรักกันตลอดไปก็ฝากไว้สั้นๆแค่นี้ว่า ถ้าใครอยากเข้าร่วมชมรมปทุมนะฮะสามารถติดต่อเราได้และ ไม่ใช่เฉพาะกิจกรรมในประเทศไทยนะฮะเราพาไปทัวร์ต่างประเทศมาแล้วนะครับและปีนี้ เรามีโปรแกรมเอาบาวด้วยแต่ยังไม่บอก
ยังไม่บอกใช่ไหมยังไม่บอก
อุบไปแค่นี้อ่ะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวไปต่อฉากต่อไปนะฮะโอเค
เอาละนะครับก็พี่แก้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีนะครับแล้วก็ได้มาแบบโอ้โหแบบ exclusive ที่สุดนะครับก็คือแบบเรียลลิตี้สุดๆนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับป๋า ป๋าแดงสวัสดีครับ
สดเลย
ป๋าแดงป๋าแดงยืนตรงนี้ครับป๋าแดงยืนตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้ครับ
เรื่องนี้เรื่องเที่ยวนี่
ป๋าแดงยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ครับ นิดนึงนิดนึงครับนิดนึงครับ
ป๋านี่เราจับป๋าแล้วล็อกเลย
อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ออกไปแล้วสั่นต้องจับประกบฮะ
อ๋อ
มันในชมรมเราฮะ
มันมีความสุขกับน้องๆในชมรมปทุมธานีเนี่ย ได้มาเล่นเริงบันเทิงใจณสถานที่แม่น้ำเจ้าพระยาอันกว้างใหญ่และมีความสุข สนุกสนานกันทั้งกลุ่ม
ครับ
มันเป็นความยินดีสำหรับกลุ่มเราเป็นอย่างมาก
ไหลต่อแล้วไหลต่อแล้วปล่อยเองเลย
นี่อ้าวไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ครับผม อ่าก็
ไปเลยป๋า
โอเค เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านอื่นอีกนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่า exclusive สุดๆเลยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ไม่อยากให้ทุกคนนะครับ พลาดนะครับ ใครที่อยากจะมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เรือนี้รองรับคนได้เป็นร้อยๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูท่านอื่นดีกว่า แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็คือธนาคาร ที ที บี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกหน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
ก็ดีครับบรรยากาศดีอบอุ่นมากเลยครับชมรมปทุมครับผม
มีโอกาสจะมาอีกไหม
ก็อยากมาครับผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของชมรมปทุมด้วยครับผม
แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ก็คือมาแบบสังสรรค์เรื่องของตัว tier สาม
ใช่ครับมาเราที่เรา challenge เพิ่งจบไปเมื่อเดือนก่อนแล้วก็
สรุปว่าทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ success ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเป็น
โอ้โห
tier สามเลย
นะครับปทุมธานีสำเร็จไปแล้วหนึ่งกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า ที ที บี จะ challenge ยังไงอีก
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นะครับ เดี๋ยวเราไปปทุมธานีอีกท่านหนึ่งแล้วกัน โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหน้าเรือมีแต่คนเต็มไปหมดเลยมาดูมาดู ลองดูครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับก็คือมีร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหารนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ขายต่อเลย
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จจริงๆนะครับ สวัสดีครับ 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 เป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีค่ะ
ดีเลยใช่ไหม
เยี่ยมค่ะ
ได้เต้นบ้างยัง
อ่าติดตามนายอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคนะครับ เป็นไงบ้าง
เวียนหัวเลยค่ะ
เวียนหัวอยู่นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ คุณกันนะครับพี่กันนะครับ นี่ครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน
ไม่รู้
เอาเหรอเอาโอเคตั้งตั้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นน้ำชานะครับน้ำชา
น้ำเก๊กฮวย
เป็นไงรู้สึกดีไหมครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถือให้ครับ
ดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณชมรมปทุมนะครับ กิจกรรมดีๆ เยี่ยมครับ
ครั้งหน้าจะมาไหม
แน่นอนเลยครับ
นี่ครั้งหน้าบอกว่าต้องไปต่างประเทศแล้ว แล้วแล้วผมก็อยู่กับฟิกแมนนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่กับผู้บริหารเลยใช่ไหมนะครับ สวัสดีครับ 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 โอเคนะครับ ไม่เป็นไรแก้วผมอยู่นู่นนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
うん。
今日はどうですか
いや、来てよかった。あの、普段そね、全部のディーラーとビジネスでコミュニケーション取ってないから、来て驚いてますって、こんなにいっぱい。
คือเขาบอกว่าการได้มาในคือรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมกับชมรมปทุมธานีในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าครั้งนี้คือเขามาแล้วเขาก็รู้สึกตกใจมากที่เราสามารถรวมสมาชิกอะค่ะจำนวนได้เยอะขนาดนี้อะค่ะ แล้วก็มาทีเดียวได้พบปะสังสรรค์กับสมาชิกทั้งหมด
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ดีใจที่ได้มาร่วมจริงๆค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
いろんな人と乾杯したし、コミュニケーション取れたんで、すごくそれは良かった。一番良かった。
แล้วก็ได้มีการชนแก้วกับหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะ ซึ่งเขาดีใจมากค่ะ
ผมขอเป็นหนึ่งในนั้นได้ไหม ที่ได้ชนแก้ว ได้ไหม
僕は増田さんと乾杯したいです。
乾杯しましょう。
いいです。อ่าชนกันเลยค่ะ
乾杯したいです。
ผมขอเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ชงเย乾杯ชงเยโอเค
คอมไปโอเค นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมได้มีโอกาสนะครับชนแก้วกับผู้บริหารฟิกแมนเลยนะโอเคเดี๋ยวทีนี้ประธานชมรมผมอยู่ไหนเนี่ยลืมพี่แนทเลยนะครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้สนุกมากครับมันมากเลย
มันมากเลยใช่ไหมครับ
ครับทั้งดนตรีทั้งอะไรครบเลยบรรยากาศดีมากเลย
อ่าบรรยากาศเป็นไง ดีมากเลยใช่ไหมครับ
ดีมากเลยครับดีมากเลย
ถ้าครั้งหน้าจะมาไหมเอ่ย
มาอีกครับมาอีกแน่นอนมาอีกแน่นอน
มาอีกมาทุกครั้งเลย
ครับมาทุกครั้งเลย
น่ารักมากเลยเป็นพี่ชายที่น่ารักมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังดูนะครับว่าวันนี้ทำไมถึงได้มาแล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกต่อไปหรือเปล่านะครับลองมาฟังกับประธานชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีนะครับพี่ดมสวัสดีครับนี่ครับวันนี้ผมอยู่กับบุคคลสำคัญนะครับวันนี้กิจกรรมวันนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
เกิดขึ้นเพราะว่าความสามัคคีแล้วก็ความรักของพี่น้องชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีครับแล้วก็ด้วยความตั้งใจของทุกคนเลยทำให้กิจกรรมวันนี้มีความสุขสนุกสนานอย่างที่ภาพที่ปรากฏเลยนะครับก็ขอขอบคุณทางธนาคาร ที ที บี ฟิกแมนนะครับแล้วก็เลมอนเอทตลอดจนขายดีนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนเลยที่ให้การสนับสนุนชมรมปทุมธานีโดยดีมาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณในไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ครับผมทีนี้มีคำถามจากเพื่อนๆนะครับชาวปทุมธานีก็ดี ที ที บี ก็ดีนะครับบอกว่าจะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกหรือเปล่า
แน่นอนครับเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับคอยติดตามไว้นะครับในเพจชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีนะครับและเราจะไปหาคุณถึงที่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับเรามีกิจกรรมกระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับอ่าก็เป็นกิจกรรมสนุกสนานอย่างเงี้ยครับให้ทุกคนได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายกันหลังจากเหนื่อยมาทั้งเดือนแล้วนะครับก็มาผ่อนคลายได้มาพูดคุยปรึกษาหารือกันในแต่ละเดือนว่าเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างใครขายดีใครติดขัดอะไรเราจะได้มาปรึกษาหารือกันครับ
และนี่ครับคือหนึ่งความประทับใจนะครับแล้วก็สโลแกนของปทุมธานีก็คือปทุมธานีรวมใจเป็นหนึ่งครับเพราะฉะนั้นโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ